สวัสดีครับวันนี้ก็ มาเก็บบักน้อยนาหรือว่าบักเขียบเด้อครับเด้อนี่บักเขียบวันนี้เป็นต้นอยู่ สวนนะครับอยู่ไอ้กระท่อมอยู่สวนทุ่งนานะครับ ถามว่า เริ่มแก่ยังมันก็แก่แล้วครับมันก็มีทั้งนกกิน แล้วก็มีทั้งกำลังตาตีนี่ แล้วก็หลายหน่วยหลายรุ่นอยู่นะครับก็มาเด็ด เอาไปบ่มแหน่หรือว่าเด็ดไปก็บางทีมีสุกคาต้นเลยเด้นะครับมันจะสุกคาต้นเลย บางต้นบางหน่วยแต่ต้นนี้ก็มีนกมากินคือกันนกมาตอดอยู่คือกัน นี่เจอละเจอละ นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับหน่วยนี้ ก็ถือว่าแก่อยู่ตาตีอยู่ พูนทั้งบนผุนครับทั้งเทิงผุน นกเจาะไปแล้ว <laughs> นี่ครับ นี่ตำๆนี่ก็มี นะอันนี้ก็ถามว่ากำลังแก่กำลังตาตี นะตาตีสิ กำลังแก่ ทางนี้ก็มี หลายต้นอยู่เหมือนกันนกเจาะ ดูพามาดูเลยน้อยหนานี่ลูกนึงอันนี้ก็น่าจะรุ่นที่2ที่3แล้วนี่รุ่นแรกก็จะ เก็บไปแล้วแล้วก็นกเจาะนกกินไปบ้างแล้วเยอะด้วยนกกิน นู่นกับนกกิน นะก็มีอันที่แก่ที่ตาตีอยู่อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่หลังนะ ก็ได้กินหลายรุ่นแล้วต้นนี้ นี่สวนธรรมชาตินะอยู่หัวไร่ไปนา อยู่ทุ่งนา เถียงนาอันนี้เป็นฝรั่ง บักซีดาขี้นกครับ นี่ น้อยนาบักเขียบนี่ทั้งชีครับนกมันขึ้นนกมันกินนี่ไหม นะบางเทีกับประท่านนกนะครับถ้ามันสุกอยู่น้ำต้นเลยกับประท่านนกดอกบางเทีนะครับต้องคนต้องมาค่อยจอบเอาแต่ว่าก็แบ่งปันกันนั่นแหละก็แบ่งปันนกกันกินเนี่ยนะต้นอันใดที่ นกกินไปแล้วก็ให้นกกินอันใดที่บ่ทันได้กินเขาก็เอามากินนะสิก็เป็นอาหารของคนไป นี่จังสิครับ นี่จังสิ นกก็ กินไปแล้วนะก็ปล่อยให้เป็นอาหารของนกไปเลยนะครับเขาก็เอาอันที่ยังไม่ได้เจาะนะเอาใหม่ๆอยู่ นกมันก็บ่ได้ตาดีทุกหน่วยดอกนะมันยังมีหน่วยที่หลงเหลืออยู่นี่จังสิเห็นบ่นี่ตาตีล่ะเขาก็เอานี่มากิน นี่ครับเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งข้างใต้เด้อ นี่เข้ามาเบิ่ง ทั้งใต้เลยนี่เห็นบ่มันสิมีหน่วยเจาะเนี่ย หน่วยที่นกนี่จังสินกเจาะนะครับนกเจาะไปแล้วเขาก็ปล่อยไปเป็นอาหารนกไปเลยเนี่ยมันก็จะมีบางหน่วยที่บ่เจาะนี่จังสิเห็นบ่นี่บ่ทันเจาะเนี่ยครับนี่ บางโตก็บ่ทันได้หูนะครับอันนี้บ่เน่าเด้อครับนี่ ยางงามยางดีเลยเนี่ย นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเนี่ยนี่บักเขียบเนี่ยงามงามเด้นี่ นี่สุกแล้วสุกคาต้นเลยตัวนี้ นี่ สุกคาต้นเลยครับ อันนี้เขาก็เด็ดเอา นี่อันนี้คือกันนี่เริ่มตาตีเรื่อยจักหน่อยก็ได้นะครับแต่นี่คือเซตเฮาเนี่ยครับ อันที่นกเจาะแล้วก็ปล่อยเป็นอาหารนกไปนะครับเฮาก็บ่ได้อันนี้ปานใดเฮาก็แบ่งปันธรรมชาติไปเห็นบ่มันเป็นธรรมชาติครับมีหลายนะครับอันนี้หนอนบ่ลงนะครับหนอนบ่ลงเพราะกินหลายรุ่นแล้ว นะครับ แซ่บหอมบักเขียบหนังครับน้อยหนาหนัง นี่ครับบรรยากาศ เบิ่งริมสระนี่เพิ่นก็ เลี้ยงเอาปลามาปล่อยอยู่เอาปลาเอาหอยมาปล่อยแล้วก็มีเป็ดนะ บอกหอยมาปล่อยก็สิเซ็ตเป็ดละเป็ดมันก็มากินเนาะแต่ว่ามันก็กินบ่เบิดดอกว่า มันก็จะมีอันที่เป็ดมันกินบ่ได้แน่นะนี่ก็ต้นบักเขียบ สุกแล้วเดี๋ยวจะหาอยู่ นี่ก็ บักเขียบนี่ก็สุกแน่แล้วก็นกกินแน่คนกินแน่ปะปนกันไป ครับ นี่ห้อยนกกินเป็นอาหารนกเห็นบ่นกกิน นี่ครับ มาถ่ายให้เบิ่งผลไม้ขอบสระนะครับ ผลไม้ขอบสระนี่ก็มีไม้ไผ่นำ มีไผ่หวานนะครับนี่หน่อไผ่หวาน ซูมให้เบิ่ง นี่หน่อไม้ไผ่หวานเด้อครับเด้อ ก็เด็ดไปกินเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดแกงไปต้มจิ้มน้ำพริกเนี่ยไปแกงเนี่ยนะครับพุ่นก็ ผลไม้บักม่วงนะครับกับธรรมชาติ นี่จังสี่ครับนี่จังสี่นี่แก่เลยเด้อนี่เฮาเด็ดไปบ่มได้เลยเด้อนี่ คันบ่เด็ดไปบ่มนี่ก็คือบ่ทันนกนะต้องเด็ด เพราะว่านกเห็นแบบตาตีเนี่ยสุกเนี่ยน้อยๆนี่เจาะแล้วนะครับอันนี้ก็เอาไว้จักหน่อยก็ได้นะครับถ้าว่าเฮาคิดว่ามันทันนก ก็มาเบิ่งนี่ขอบซ้ายพี่ โอ้ยนี่ก็ถือว่าโอเคนี่จังซี่นี่ได้แล้วนี่ได้แล้วนี่จังซี่นี่ถือว่าโอเคนี่สุกอยู่นี่สุกคาต้นเลยโอ้หลุดนี่เฮาก็เด็ดเอามานะ ก็เป็นอาหารของเฮาได้นะ แบ่งปันนกนำแล้วคนก็กินได้นำ พุ่นครับ นกมาเฮ็ดห้างอยู่น้ำต้นเลยครับแน่นอนอีหลีพุ่น นะครับเฮาก็แบ่งปันนกไปนำเลยให้นกมันกินนำนะแบ่งปันนี่เห็นไหมนี่ก็สุกแล้วเด้นแก่เลยเด้นน่ะ นะครับก็ต้องเด็ดแล้วนะ บางหน่วยให้กับแบ่งปันนกไว้ให้นกกินแน่นะครับให้เพิ่นได้ใส่ชีวิตได้อยู่อาศัยกันกิน นี่แหละครับหลังจากเฮาย่างไปเอากระแป๋งมาแล้วนะครับเฮาก็มาเด็ดผล นี่นะครับหน่วยสุก หน่วยสุกนี่สุกคาต้นเลยครับนี่ สุกบ่เนาะนี่ก็เริ่มสุกนี่ตาตีเหรอเห็นบ่นี่เด็ดได้ครับ เพราะว่าถ้าบ่เด็ดนี่นกก็จิกนะครับแต่ว่าเฮาก็บ่ได้เอาเบิดดอกว่าเฮาก็ต้องแบ่งให้ นกนะครับแบ่งให้ธรรมชาตินำนะเฮาก็แบ่งกันนะครับเพราะเพิ่นก็เฮ็ดห้างนะครับอาศัยรวมกันเพราะว่า สัตว์หรือว่านกพวกนี้ก็มีประโยชน์นะครับ เพิ่นก็มาซอยกำจัดไอ้วัชพืช เอ้ย <laughs> มันวัชพืชกับพวกไอ้หนอนพวกหยังจั่งซี้นะ ที่มันทำลายไอ้พืชจั่งซี้แหม ก็มาซอยผสมเกสร คือทุกอย่างมันเป็นห่วงโซ่ครับ มันก็ต้องเป็นพึ่งพาอาศัยนะครับ หนอนก็มีประโยชน์นะครับ มีหลายก็บ่ดีนะครับ นกก็มีประโยชน์นะครับ มีหลายก็บ่ดี ทุกอย่างมันเกื้อกูลกันเบิด ภายในธรรมชาติ ภายในสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะมันก็ซอยในเรื่องของผสมเกสรนะครับ ไปจับเกสรตัวนั้นตัวนี้มันก็มาติดนะครับ เป็นหน่วยเป็นผลนะครับ ก็คือธรรมชาตินะครับ เป็นวัฏจักรของธรรมชาตินะครับ เฮาก็แบ่งปันกันให้อยู่กันกินกันไปนะครับ อันใดที่เฮากินเฮาก็กิน อันใดที่เฮาแบ่งปันเฮาก็แบ่งปันกันไป ซั่นตั๊วครับ พี่น้องเนาะ เฮาก็เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดไปโลดนะครับ ถ่ายทำก็ถ่ายทำไปโลดนะครับ เฮาก็บ่สนใจเด้อครับเด้อ เฮาก็เฮ็ดไปโลดนะ บ่ต้องไปเบิ่งว่าผู้อื่นสิแนมจั่งใด ผู้อื่นจะว่า โอ้ย บักนี่มันผีบ้า มันหยังนะครับ เขาจะแนมซ้ายแนมขวาก็บ่เป็นหยังนะครับ เฮ็ดกันไปเรื่อยๆนะครับ อันใดมันดีก็เฮ็ดนะครับ เฮาบ่ได้ไปเฮ็ดอันใดที่มันเบียดเบียนผู้อื่น เฮาบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังที่มันผิดกฎหมายนะครับ เฮาเฮ็ดแบบธรรมชาติเฮานะครับเนาะ หาอยู่หากินกันไปตั๊ว ค่อยจะแม่น นี่ หน่วยนี้ก็สุกแล้วนะครับ สุกแล้ว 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 เออ นี่ นี่ ใบแมงลักก็ประโยชน์ก็มีประโยชน์เยอะนะครับ ทำประกอบอาหารกินนะครับ ช่วยขับลมนะครับ ช่วยระบาย เขาเรียกร้อนใน แก้ร้อนในได้ เม็ดแมงลักนี่ ช่วยให้เคลือบกระเพาะได้นะครับ เม็ดแมงลักเอามาใส่น้ำแข็งหวาน น้ำแข็งใสกินนี่ ช่วยให้เคลือบกระเพาะได้นะครับ ประโยชน์คุณสมบัติเลย ประโยชน์เนี่ยมีเยอะมากมายนะ ก็เป็นพืชผักสวนครัวประกอบอาหารอร่อย นี่ก็เป็นตะไคร้นะ ใบตะไคร้ พืชผักสวนครัวนะ ก็มาถ่ายอัปเดตให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปดูมุมอื่นบ้างนะครับ หลายๆ หลายๆ มุมนะ ก็นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วย ฝากให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับผม นี่นะครับ เป็ดที่ผมบอกนะครับ เป็นเป็ดน้อย ที่ผมบอกเนี่ยแหละ มาจอบดูเป็ดครับ เป็ดอยู่ในสระ เห็นไหม เห็นเป็ดไหม นู่นนู่นนู่น เป็ดอยู่ข้างหลังนู่นนู่นนู่น เห็นไหม เป็ดนะ เป็ด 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 นั่นนะ เป็ดกำลังกินอาหารอยู่นะ น่าจะกินหอย เอาหอยมาแล้ว อันนี้มาส่องดูเป็ดเลยนะ เห็นไหม เห็นเป็ดไหม เป็ดนั่นน่ะ เป็ดนั่นน่ะ เห็นเป็ดไหมครับ นะ ก็เอาเป็ดมาปล่อยแล้วก็เอาหอยกุ้งหอยปูปลามาปล่อยนะครับ เขาก็จะมีการกินของเขานะ เขาก็กินไม่หมดหรอกครับ ก็มีตัวเล็กตัวน้อยที่ว่ายังอาศัยอยู่ข้างใต้สระนะครับ เป็นหอยขมหรือไม่ก็หอยนานะ เอามาปล่อยไว้นะ เนี่ยก็ธรรมชาตินะครับ รอบๆ สระธรรมชาติที่ปลูกไว้ก็ยังมีพืชผักสวนครัวนะ ปลูกไว้ประกอบอาหารไว้กินนะ อันนี้เป็นเป็ดออกไข่นะครับ เคยออกไข่อยู่ จริงเป็นฝูงนะครับ ฝูงหนึ่งก็เยอะมากๆเลย แต่ว่าเราโละขายไปแล้วนะครับ เหลืออยู่ประมาณ2คู่หรือ3คู่เนี่ยแหละประมาณ6ตัวนะครับอีก นู่นอีกที่หนึ่งน่าจะอยู่นู่น ไม่แน่ใจว่าเหลือกี่ตัวนะน่าจะเหลือ2คู่มั้ง ผมก็ ไม่ค่อยได้เข้ามานะครับน่าจะ2คู่หรือ3คู่นี่แหละนะเพราะว่าเราโละขายไปแล้วนะครับเหลือแต่ไก่ก็คือโพสต์ขายอยู่แต่ว่ายังไม่มีคน มาประมูลมาซื้อ ยังไม่มีคนมาเหมานะครับแต่ก็จะเหลือไว้ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ประมาณสัก 2-3 คู่อยู่ประมาณนี้แหละเพื่อเราจะได้ โละใหม่แล้วก็เลี้ยงใหม่นะครับอีกอย่างหนึ่งถ้ามันเยอะแล้วเรายังไม่ได้ขายเนี่ยหนึ่งก็คือ มันจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารนะบางทีต้องขุนอาหารต้องซื้ออาหารมาให้นะบางทีเราปล่อยมันกินตามทุ่งหญ้าตามคลองตามธรรมชาติเนี่ยบางทีอาหารมันก็ไม่พอนะมันก็ไปหาคุ้ยเขี่ยจับหนอนจับปลวกกินนี้มันก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็ยังไม่เพียงพอนะครับ ยังไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพเพราะว่ามันเยอะอ่ะเป็นฝูงอ่ะ ไก่เป็นฝูงเป็ดเป็นฝูงอ่ะนะแล้วก็ขายโละออกแล้วก็ค่อย เลี้ยงใหม่นะโละเป็นรุ่นๆไปนะครับก็ฝากติดตามชมนะครับฝากให้กำลังใจฝากกด Subscribe ฝากเม้นคอมเมนต์พูดคุยแชร์นะครับว่าทุกคนอยู่ไหนบ้างนะครับ ทำไปเลยครับลุยไปเลยนะครับ สังเกตที่เห็นนี่คือเป็นท่อประปาที่มาจากปั๊มโซลาร์เซลล์นะเป็นปั๊ม น้ำบาดาลที่อยู่ตรงทุ่งนานู้นนะครับต่อเข้ามานะเป็นท่อ2นิ้วนะครับปั๊มประมาณ1แรง นะครับ4แผง1แรงหรือ1แรงครึ่งนะครับประมาณนี้แหละ นะครับแล้วก็ต่อเข้าสระนะครับในช่วงที่หน้าแล้งก็คือปล่อยน้ำลงสระพักน้ำไว้ในสระก่อนให้มันมีออกซิเจนหรือ ให้มันมีแร่ธาตุอะไรต่างๆฟื้นฟูในเรื่องของ ธรรมชาติก่อนนะครับให้มันเป็น มีอาหารหรือว่ามีอากาศออกซิเจน ในน้ำที่ดีก่อนแล้วค่อยสูบออกไปรดน้ำผักอีกทีนึงหรือว่าเราจะสูบจากโซลาร์เซลล์ไปรดผักเลยก็ได้บางทีก็ต่อบายพาสตรงบางทีก็ต่อไปมาลงสระนะครับเพื่อเลี้ยง เป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาบางทีปลานิลมีกุ้งหอยปูปลาในนี้ด้วย นะ นี่ก็จะเป็นต้นมะยม นะต้นมะยมก็ออกลูกแล้ว ออกลูกเยอะอยู่นี่เป็นมะยมเปรี้ยวมั้งน่าจะมะยมส้มล่ะ มะยมหวาน หวานอีหลี หวานตา แล้วก็นู้นก็เป็นบักข้าว นะครับ พาเบิง ในบักข้าว น้ำหอมครับ ข้าวน้ำหอมก็ตัดกินไปหลาย แป้งหลายทลายแล้ว หลายแป้งครับอันนี้ นี่ตอนที่ตัดไปแป้ง อันนี้น่าจะโอเคอยู่มั้งน่าจะพอดีเดี๋ยวจะลองเฉาะเบิง ครับมะพร้าวน้ำหอมเดี๋ยวจะลองเฉาะดู ธรรมชาตินะครับ บักพร้าวแฟงนี่ก็ ผมลองเฉาะลองตัดเบิ่งแล้ว ถามว่าแก่บ่หัวมันก็อาจจะแก่น้อยๆนะครับแต่ว่าทางในเบิ่งแล้วตรงช่วงเครื่องลงมากสิมันอาจจะอ่อนนะครับก็เลยจะตัดแฟงนี่แหละ ครับเดี๋ยวผมไปเอาให้เบิ่งหน่อยที่ตัดเนี่ย นี่ห้อยตัด แล้วจะตัดแฟงเนี่ย เรียบร้อย ตัดบักพร้าวตัดมะพร้าวครับตัดบักพร้าวแล้วไปเบิ่งกัน เสร็จแล้วก็ ตัดเอาไว้ขึ้นรถนะ นี่ หน่วยที่เฉาะครับ ก็ถือว่า ถามว่ามัน อ่อนบ่ทั้งในมันก็พอดีอยู่ครับแต่ว่าช่วงหัวขอบๆที่มันอาจจะ แข็งไปนิดนึงแต่ว่าทางใต้ช่วงกลางลงไปเนี่ยมันก็สิอ่อนครับเป็นมะพร้าวอ่อน หน่วยอื่นมันอาจจะหน่วยอ่อนก็ได้ครับเพราะว่าเฮาบ่รู้ก็ถือว่ากินได้เพราะผมซิมเบิ่งแล้วนะครับเอาไปกิน